ลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ความรับผิดชอบต่อสังคมถือเป็นหลักการพื้นฐานที่อิสลามได้วางเอาไว้นะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่า อีมานหรือความศรัทธาเนี่ยมันมีหลายแขนงที่สูงที่สุดก็คือคำกล่าวว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ แล้วก็ต่ำที่สุดคืออิมาตอตุลอาซาอานิตตอรีคือการขจัด อันตรายต่างๆออกจากหนทางแสดงว่าท่านนบีถือว่าการ ที่เรามีความรับผิดชอบต่อสังคมแม้จะเป็นสิ่งที่เล็กน้อย เอ่อเสี้ยนหนามอะไรต่างๆที่มันอยู่ตามถนนหนทาง แม้แต่ขยะเองที่เราได้ขจัดเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมที่ใครก็ตามทำนั่นคือคุณกำลังแสดงความศรัทธาในแขนงหนึ่งที่เอ่อเป็นส่วนสำคัญในหลักการอิสลามนะครับดังนั้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้รัฐบาลประกาศเคอร์ฟิวการให้ความร่วมมือกับทางการในการช่วยเหลือกันตะอาวานูอะลัลบิรริวัตตักวานี่เป็นความจำเป็นที่บรรดาผู้ศรัทธาทุกคนต้องเอาใจใส่รวมถึง การประกาศของรัฐบาลห้ามซื้อขายสุราต่างๆเนี่ยอันนี้ปกติมุสลิมก็ไม่ดื่มสุราอยู่แล้วแต่ว่าผมจะพูดถึงการให้ความร่วมมือมีมี คนคนบางคนในบางพื้นที่เนี่ยหลังจากรัฐบาลประกาศห้ามซื้อขายสุราหรือห้ามดื่มสุราในที่สาธารณะแล้วเนี่ยยังคงมีคน ไม่สนใจต่อกฎหมายโดยถือว่าตัวเองหรือฉันเองสามารถจะดื่มสุราได้มันเป็นเงินของฉันมันเป็น สิทธิส่วนตัวของฉัน โดยที่จริงๆแล้ว สาเหตุที่เขาห้ามไม่ให้ดื่มสุราเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นเหตุนำอันตราย เกิดอุบัติเหตุเกิดการทะเลาะเบาะแว้งและพอมีเลือดตกยางออกแล้วเกิดการอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็ต้องไปที่โรงพยาบาลซึ่งโรงพยาบาลขณะนี้ทีมแพทย์บรรดา บุคลากรทางการแพทย์ทั้งหลายเนี่ยเขากำลังมีธุระ หรือว่ากำลังรักษาเยียวยาผู้ติดเชื้อโควิดที่มีจำนวนพอสมควรรวมถึงโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆที่มันมีอยู่แต่เดิมแล้วดังนั้นการที่เราถือว่ามันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของมันไม่ใช่แล้วฮะเนื่องจากว่าสิทธิ์ของคุณเนี่ยมันจะไปกระทบกับคนอื่นเวลาคุณเกิดประสบปัญหาอาจจะเกิดการ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากสุราแล้วเนี่ยหรือคนอื่นเอาไปเลียนแบบพฤติกรรมของคุณเนี่ยสุดท้ายมันอาจจะนำมาซึ่งความเสียหายกับระบบสาธารณสุขของเมืองไทยทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นอันนี้จะเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับบรรดาผู้ศรัทธา ในการร่วมมือในการทำความดีการให้ความร่วมมือกับทางการแม้บางทีบางคนอาจจะไม่ชอบรัฐบาลก็ตามแต่ว่า มันคืออยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินสถานการณ์ที่ทุกคนต้องให้ความร่วมมือในการไม่แพร่เชื้ออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติยกเว้นออก จากบ้านด้วยความจำเป็นแล้วก็การไม่ไปรวมตัวกันในสถานที่ต่างๆที่อาจจะนำมาซึ่งการติดต่อของโรคต่างๆอันนี้เป็นหลักการพื้นฐานที่ทุกคนจำเป็นต้องให้ความร่วมมือแล้วก็ นี่ก็เป็นหลักการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้และการสร้างสรรค์ความดีให้เกิดขึ้นบนแผ่นนี้ บนแผ่นดินนี้วะอัฮซินกะมาอัฮซะนัลลอฮุอิลัยกอัลลอฮ์บอกชัดเจนจงทำความดีเหมือนกับที่อัลลอฮ์ทำความดีกับท่านวะลาตะบิลฟาซาดะฟิลอัรฎ์ได้สร้างความเสื่อมเสียบนหน้าแผ่นดินนี้ก็เลยฝากเอาไว้นะครับความรับผิดชอบต่อสังคมตอนนี้ทุกคนสามารถทำได้หยุดบ้านอยู่ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติหรือการไม่ไปพบกับ ผู้คนตามสถานที่ต่างๆนอกจากที่จำเป็น นะครับก็เลยอยากจะ ฝากเอาไว้กับทุกคนในการรับผิดชอบต่อสังคมครับทุกคนทำได้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์